สวัสดีครับวันนี้มาจัดโปรนะครับราคาให้เน็กเกนหน่อยนะครับ ปกติขายหนึ่งล้านหกแสนนะแต่วันนี้นะครับขายหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับนี่เน็กเกนนะครับ สวยๆเลยนะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับ นี่ เป็น roller แปดลูกนะ roller แปดลูกนะครับ carrier สองลูกนะครับ ช่วงล่างเต็ม เฟรมสวยเอวแน่นนะครับ ปุ้งกีเดิมนะครับ นี่ นะครับ ไอ้ปุ้งกีนี้ตักไอ้ดูน้ำหนักได้นะครับว่าได้กี่คิวกี่คิวนะครับ มันจะดูน้ำหนักได้นะครับตัวนี้เป็นตัวดูน้ำหนักนะครับ ระบบดีมากนะครับเอกสารชุดจดทะเบียนจากเมโทรแคทนะ นะครับพร้อมจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ จัดล้านสองก็ได้นะครับดาวสามแสนห้านะครับ ดาวสามแสนห้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ สามหมื่นประมาณสามหมื่นห้านะครับ ผ่อนประมาณสามหมื่นห้าสามหมื่นหกประมาณนี้สบายๆนะ ถ้า มือหนึ่งเลยก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นกว่านะครับเจ็ดหมื่นกว่านะ อันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณสามหมื่นห้านะครับประมาณ ดาวสามแสนห้าจัดไฟแนนซ์ล้านสองนะครับ ผ่อนสี่ปีนะครับสบายสบายนะครับ เอ่อท่านไหนหาอยู่นะเป็นเครื่องหกสูบนะครับ เป็นเครื่องหกสูบนะคันนี้นะครับ เป็นเน็กเกนนะครับ โซ่เดิมนะครับ โซ่เดิมปุกกี้เดิมนะครับ โอ้ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ดูอ่ะข้างล่างนะครับนี่ นะครับ นะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ ลูกเกอร์เลอร์นะครับกาบสองตัวนะครับโซ่เดิมนะ เนี่ยโซ่นะครับไหนวะ มันไอเนี่ยไม่เห็นแล้วแต่ว่าโซ่ยังเดิมอยู่นะครับเป็นโซ่เดิมนะประกันว่าโซ่เดิมนะครับ ซ้ายขวานะครับนี่ เฟรมนะ นะครับ นี่ บูทไม่มีแตกนะ บูทไม่มีแตกเฟรมนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูนะครับ ดูกาดข้างไอ้ดูปีกข้างนะปีกข้างยังเป็นของแคทอยู่เนี่ย เนี่ยปีกข้างยังแคทนะครับปุ้งกีก็ยังเป็นปุ้งกีแคทอยู่นะครับ รถคันนี้ใช้ในโรงงานนะ ส่วนมากจะฟรีเครื่องมากกว่านะครับฟรีเครื่องมากกว่าทำงานนะ ใช้ในโรงงานนะครับเนี่ยฟิล์มประมาณนี้นะครับ นะครับอยากให้เนี่ยมันก็จะมีกล่อนบ้างตามใช้งานนะครับหรือว่าอยากให้เราปัดนะครับแล้วก็พ่นสีกันสนิมแล้วก็พ่นสี พ่นสีรองพื้นแล้วก็พ่นสีดำให้ใหม่ได้นะเดี๋ยวเราทำให้นะครับ ไม่ยากนะครับขอแค่ท่านซื้อเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับอยากให้เราเก็บตรงไหนเพิ่มทำตรงไหนเพิ่มบอกได้นะเก็บงานที่นี่ขอแค่บอกทำให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับ ขอแค่ลูกค้าซื้อนะครับอยากเก็บสายรั่วซึมแตก ทำตรงไหนเพิ่ม ทำนู่นทำนี่นะครับ ได้หมดนะครับ เราเก็บงานพร้อมส่งลูกค้านะครับพร้อมให้ลูกค้าไปใช้งานเลยนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรสอบถามได้นะเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับ
มาใหม่อันนี้มาใหม่
สวยป่ะสวยเนาะ
นิ่มมาก
นิ่มอ่ะ เนี่ย
ไม่โคตรเบามาก
ใช่ไหม
มือเดียวป้ายแดง
อันนี้เป็น control อะไร
แค่ ตอนไฟฟ้า
มันเป็นไฟฟ้าเหรอ
ก็ไฟฟ้า
เป็น control ไฟฟ้าเหรอ
ฟ้า
ไฟฟ้านะ
โซ่ยังตาแคทอยู่นะ
โซ่ยังแคทใช่ไหม control ไฟฟ้านะ อืม ฮะ อ๋อเขาเรียกอะไรตัวชั่งน้ำหนักละ อันนี้ตัวชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักกี่คิวละ อ๋อ อืมตัวชั่งตัวชั่งน้ำหนักนะเนี่ย อ๋อโอเค เนี่ยครับ ระบบระบบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับภายนงภายในสวยนะเนี่ย ใครได้คันนี้ไปเนี่ยโอ้โห สุดยอด นะครับ รถหมื่นชั่วโมงแล้วนะ เนี่ย นะครับ หมื่นสองแล้วนะครับ แต่ว่าระบบดีมากนะครับ อยากซื้อราคาไหนนะครับราคามาคุยกันนะครับ ราคาตั้งไว้หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะ อยากซื้อราคาไหนก็มาคุยกันนะครับ พร้อมขายนะครับพร้อมขาย ขอแค่ลูกค้าซื้อนะครับ นะครับ นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ เป็นเครื่องหกสูบนะคันนี้นะครับ เครื่องหกสูบนะครับ ภายในสวยมากนะครับ ภายในสวยมากนะครับนี่เบาะเดิมๆเลยนะครับภายในดูอะนะครับ ก่อนเป็น control ไฟฟ้านะ เป็น control ไฟฟ้าแล้วนะครับเนี่ย กระจกเดิมๆนะครับยังอยู่ครบนะครับ โซ่เดิมนะ โซ่เดิมนะครับ ดูอะตูดยังเป็นเดิมๆนะไม่เคยทำสีเลยนะเนี่ย รถมันใช้งานโรงงานนะไอใช้งานอยู่ในโรงงานส่วนมากจะฟรีเครื่องมากกว่านะ ชั่วโมงมันอาจจะประมาณนี้แต่ว่ามันฟรีเครื่องมากกว่านะครับ เนี่ยปั๊มแห้งๆเลยอะ ปั๊มไม่เคยแกะเลยนะ ครับ ส่วนมากมันอยู่ในโรงงานนะครับรถคันนี้นะครับมันฟรีเครื่องมากกว่านะ ฟรีเครื่องชั่วโมงอาจจะเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ทำงานนะ นะครับ แต่ดู เป็นเครื่องหกสูบนะ ลูกค้าพม่าซื้อได้นะซื้อพม่าซื้อได้ลาวซื้อได้นะครับเนี่ย เครื่องหกสูบนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ นะครับ โบเก๋งเดิมๆเลยสนใจมาดูรถได้นะครับอยู่ราชบุรี อำเภอบางแพรนะครับ เบอร์ก็ให้ไปแล้ว ซื้อสดราคามาคุยกันจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้นะครับ นะครับอยากได้แบบไหนมาคุยกันนะครับ มีงบเท่าไหร่นะครับ นี่ นะครับ สามสองศูนย์เน็กเจนนะครับ นี่ครับ มันจะมีตัวชั่งน้ำหนักด้วยนะเนี่ยตัวชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักได้กี่คิวนะครับปุงกีโน นะครับ นะครับปุงกีเนี่ย นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ